สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอจียาลาบเดโช อยู่ชั้นป .4/5 เลขที่ 34 วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติของท่านสุนทรภู่และผลงานของท่านค่ะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ได้ยินกลอนบทนี้แล้วทำให้นึกถึงท่านสุนทรภู่ซึ่งเป็นครูกวีของไทยนะคะ กลอนบทนี้เป็นบทหนึ่งในเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระฤาษีสอนสุดสาคร ความหมายก็คือ อย่าปักใจเชื่อใครง่ายๆ เพราะจิตใจมนุษย์นั้นคดเคี้ยวเกินจะคาดเดาได้ค่ะ เมื่อกล่าวถึงท่านสุนทรภู่มีประวัติและผลงานที่น่าสนใจอีกมากมายไปฟังกันนะคะ สุนทรภู่ท่านมีนามเดิมว่าภู่นะคะ เกิดวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ในยุคสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บิดาเป็นชาวบ้านกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ในวัยเด็กสุนทรภู่ได้ศึกษาเล่าเรียนกับพระนะคะ ที่สำนักวัดชีปะขาว ปัจจุบันคือวัดศรีสุดาราม ซึ่งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยค่ะ ต่อมาเข้ารับราชการอยู่ในวัง 8 ปี และในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านมีความสามารถด้านกวี จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสุนทรโวหารค่ะ สุนทรภู่ออกบวชเมื่ออายุ 41 ปี ปีพุทธศักราช 2369 บวชอยู่เป็นเวลา 18 ปี งานเขียนชิ้นสุดท้ายที่สุนทรภู่ได้แต่งไว้ก่อนลาสิกขาบทคือรำพันพิลาป โดยแต่งขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดารามค่ะ สุนทรภู่ท่านชอบแต่งกลอนตั้งแต่หนุ่ม และชำนาญงานประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพอย่างมาก จึงได้แต่งกลอนนิทานเรื่องแรกนั่นก็คือ เรื่องโคบุตร ผลงานของสุนทรภู่ งานประพันธ์ของสุนทรภู่ที่มีการค้นพบในปัจจุบันมีเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่ที่สูญหายไปอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ ผลงานของสุนทรภู่ที่มีการค้นพบในปัจจุบันมีดังต่อไปนี้ค่ะ นิราศมีนิราศเมืองแกลง นิราศพระบาท นิราศภูเขาทอง นิราศวัดเจ้าฟ้า นิราศอิเหนา นิราศสุพรรณ นิราศพระปฐม นิราศเมืองเพชร และรำพันพิราบ นิทานกร เรื่องโคบุตร พระอภัยมณี พระชัยสุริยา ลักษณวงศ์ สิงหไกรภพ บทละคร อภัยนุราช สุภาษิต สวัสดิรักษา เพลงยาวถวายโอวาท สุภาษิตสอนหญิง บทเสภา ขุนช้างขุนแผน เสภาพระราชพงศาวดาร บทเห่กล่อม พระบรรทม เหเรื่องพระอภัยมณี เหเรื่องโคบุตร เหเรื่องจับระบำ และเหเรื่องกากีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนหรือนิราศ กลอนนิยาย ท่านสุนทรภู่มักแทรกสุภาษิตคำพังเพย คำเปรียบเทียบต่างๆ ซึ่งท่านจะมีความรู้รอบด้านมากๆค่ะ อีกยังมีแนวคิดสมัยใหม่แบบตะวันตก สุดท้าย สุนทรภู่ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2398 สิริรวมอายุได้ 69 ปี และกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกๆปี เป็นวันสุนทรภู่เพื่อระลึกถึงท่านสุนทรภู่ค่ะ ขอจบการเล่าประวัติของสุนทรภู่แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ